มาแล้ว ที่นานเพราะว่าหามุมไม่ได้มีแต่แบบมืดหน้ามืด หน้ามืดไหมคะทุกคน ไม่รู้จะอยู่มุมไหนของห้องนะคะ มันก็มีแบบว่าแสงไฟแล้วก็ หน้ามืด <laughs> เนี่ยมันมืดอะ ย้ายห้องไงมันไม่มีแบบว่าวิวสวยๆเหมือนห้องเดิมอะ ทุกคนเข้ามาหรือยัง โทรศัพท์มีเครื่องเดียว เดี๋ยวเชิญเพื่อนก่อน หาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนมาเหลือตั้งห้านาทีเนี่ย มาแล้วค่ะ เชิญเคดี โอเค หาเพื่อนก่อนหาไม่เจอค่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เชิญเดี๋ยวหลุด มองไม่เห็นเพื่อนด้วย สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวมันแสนสะท้อนอะ มารีวิวอ่าสินค้า อันนี้ที่หน้าเหลืองเพราะว่าไปสครับหน้ามา <laughs> หน้าเหลืองอะ ผมก็ติด ในความไม่พร้อมมันก็จะมีอะไรดีๆอยู่นะคะ ผมก็หลุด แต่งตัวรอเพื่อนๆห้านาที เดี๋ยวขอพิมพ์อะไรให้ตัวเองก่อนแชร์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวสวัสดีทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาย้อนหลังอีกที ไม่ได้ทำไลฟ์ก็คิดถึงเพื่อนอะ คิดถึงเพื่อนๆทำไว้ให้ทีมงานเข้าไปดู สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วก็คนที่จะมาย้อนหลังด้วยนะคะ คือคิมผอมลงเยอะมากเลยอ่ะ น้ำหนักหายไปประมาณ เกือบสิบกิโลนะคะ แล้วก็ หน้าเรียวเลยนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วกับวันนี้คนละคนเลยหน้าไม่เหมือนกัน ผอมลง เยอะมาก นะคะผอมลงเยอะมากนะคะเป็นคือตอบลูกค้าทั้งวันไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ไม่มีเวลานอนนะคะ โอ้ย เพราะผมมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ระหว่างรอทีมงานผมก็หลุดไป คือจะแต่งยังไงก็สวยนะคะ น่ารักไปหมด มองยังไงก็แบบรักตัวเองไปหมดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้ไหม มองอะไรก็แบบว่าสวยงามไปหมดนะคะ คือทุกวันนี้แทบจะเอาแบบว่าสินค้ามานอนกอดทุกวันนะคะ คือเป็นขนาดนั้นเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เราทำแบรนด์นี้กัน นี่นะคะ คือแบบว่า ทำให้เราเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างในชีวิตเลยนะคะ เพื่อนๆต้องใช้แล้วแหละ คิมแบบว่า พูดจัดเต็ม อยู่ที่ไหนก็ทำให้มันสะท้อนอะ หน้ามืด ไปมุมนู้นก็สะท้อน มุมทีวีก็สะท้อน เหลือมุมห้องน้ำอ่ะทุกคน ในห้องน้ำไม่สะท้อน สะท้อนนิดนึง โอเค อืม จัดการลิงก์ดีไหมทุกคน ไม่จัดการดีกว่า เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันหลุดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเยอะ ถ้าเสียงเพลงดังเกินไปบอกด้วยนะคะ คิมจะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆเข้ามาดูก่อน จะไปปิดเพลง เพราะว่าไม่ได้ใช้ใหม่ มันก็ต้องก้มนิดนึง เพราะว่า โต๊ะมันเตี้ยกว่าคิมอะคิมตัวสูงกว่า ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะมันก็เลยไม่รู้ว่ามันได้ยินหรือไม่ได้ยิน ก็เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆก็ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการ ชื่อคิมมี่เขมาพรโคชชมพูนะคะทำแบรนด์ Perfect Life แล้วก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะยังไม่สะดวกเข้ามาเนาะแบ่งปันพูดคุยเกี่ยวกับทำไมจะต้องเป็น Perfect Life แล้วตอนนี้พวกเราทำอะไรกันอยู่นะคะ ขายสินค้าหรือว่าทำธุรกิจใดๆอยู่นะคะ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์การทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นมากๆว่าทุกคนนะคะ ถ้าได้เข้ามาอยู่นะคะในสิ่งที่เราทำนะคะ ทุกคนก็จะตกหลุมรักตัวเองนะคะ ตกหลุมรักสินค้า ตกหลุมรักทีมงาน ตกหลุมรักระบบของ Perfect Life ที่เราอยู่นะคะ ที่เรามาอยู่รวมกันก็จะเป็นที่รวมนะคะ ของนักธุรกิจนักลงทุนตัวแทน หรือคนที่ทำงานอ่าเขาเรียกอะไรทำงานประจำ ทุกคนเลยที่มีหัวใจเหมือนเรานะคะ ที่ต้องการเราต้องการเรียกอะไร partner นะคะ หรือคนที่มีพลังทวี เวลาพูดก็จะก้มไปด้วยนะคะทุกคน ที่มีพลังทวีที่จะมาร่วมแบ่งปันโปรเจกต์นี้ให้กับผู้คนออกไปนะคะ จากการสร้าง ที่ออกไปจากตัวเรานะคะทุกคน ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ทุกคนมีอยู่แล้วในตัวเอง แต่วันนี้ เราอาจจะยังมองไม่เห็นศักยภาพของตัวเราเอง ซึ่งวันนี้คิมบอกว่า เราทุกคนนะคะ มีดีในแบบของตัวคุณทุกคน แต่วันนี้เราอะจะเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ เราไม่ได้แบบว่า จะต้องให้คุณมาลงทุนหรือมาทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่ถนัดเนาะ คุณเอาตัวตนของคุณนะคะที่เป็นตัวจริงนะคะไม่ได้ไม่ใช่สายอะไรอะสายโมสายมูหรืออะไรก็ช่างนะคะเราไม่ได้มา motivate หรือ motivate ให้คุณทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองเนาะแต่เราจะทำหรือสร้างอะไรบางอย่างนะคะที่ ทำให้เราอะเข้าใจตัวเองแล้วก็มีความสุข ในพื้นที่ที่เราอยู่นะคะแล้วก็ส่งต่อนะคะธุรกิจหรือส่งต่อความสำเร็จหรือส่งมอบความเป็นเจ้าของนะคะที่ออกไปจากตัวของพวกเราจริงๆอะ เอาไปถ่ายทอดให้ผู้คนเอาไปถ่ายทอดให้ทีมงาน เห็นหน้าตัวเองแล้วตลกท่อหน้ามันเหลืองนะคะแล้วก็ทำให้นะคะ ทุกครอบครัวหรือทุกๆคนนะคะที่เจอพวกเรานะคะ เป็นบุคคลที่โชคดีที่สุดในโลกคืออาจจะโชคดีในแบบที่ทุกคนเป็นนะคะที่สุดในโลกก็หมายถึงว่าโลกของตัวเรานะคะไม่ใช่โลกของคนอื่นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ใช่ ที่เราแบบยังไม่รักไม่ชอบที่เหมือนเรา คือคุณนึกออกไหมคือคุณไม่สามารถสำแดงศักยภาพได้เต็มกำลังของคุณที่คุณทำงานอะไรอยู่ก็ช่างบนโลกใบนี้นะคะ บอกว่า พวกเรานะคะ เป็นธุรกิจที่ส่งมอบโอกาสดีๆนะคะออกไปจากตัวพวกเราทุกคนนะคะที่มองหาที่ค้นหาที่ค้นพบนะคะศักยภาพภายในของตัวเองนะคะแล้วก็ สร้างสิ่งนี้หรือเป็นมิติใหม่แห่งวงการขายของออนไลน์นะคะในประเทศเราหรือในทั่วโลกเลยก็ได้นะคะที่เรารวมตัวกันนะคะ ออกมาสรรสร้างธุรกิจนี้เพื่อส่งมอบคุณค่าดีๆหรือเป็นผลลัพธ์ดีๆหรือสิ่งดีๆกลับคืนสู่ ทุกๆคนเลยที่วันนี้เราเจอสถานการณ์หรือเจอเหตุการณ์หรือมีร่องรอยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือสิ่งใดๆมาที่ที่หมายรวมถึงว่า เป็นผู้ประกอบการในเรื่องของออฟไลน์ออนไลน์ เป็นเทรดเดอร์เป็นผู้ลงทุนหรือเราทำอะไรอะ ทำงานอะไรก็ช่างที่มันสามารถสร้างรายได้สร้างผลประโยชน์สร้างกำไรให้เราอยู่นะคะแล้ววันนี้ ถ้าเราเข้าใจในหลักของปัจจัยสี่เนาะ อาหารอากาศหรือสถานที่หรือเครื่องนุ่งห่มหรือยารักษาโรคหรือสิ่งใดๆทั้งหมดใช่ไหมคะที่มนุษย์จำเป็นนะคะแล้วก็คิมบอกว่าวันนี้ธุรกิจที่เราทำอยู่เป็นธุรกิจที่ คน ส่วนมากหรือคนทั้งหมดบนโลกนี้จะต้องกินต้องใช้ ซึ่งนั่นก็คือหมายถึงว่าธุรกิจ wellness business ที่พวกเรากำลังทำอยู่นะคะแล้วก็สร้างความสำเร็จ สร้างผู้นำ สร้างตัวแทนที่มีคุณภาพ ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้เราไม่ได้เข้ามาเพื่อแค่ขายของทำกำไรแล้วก็แยกกันกลับบ้านไม่ใช่ ที่นี่นะคะรวมตัวหมู่ผู้คนหรือกลุ่มคนหรือบุคคลนะคะที่มีหัวใจเหมือนกันเข้ามานะคะร่วมแรงร่วมใจ นะคะสร้างทุกสิ่งออกทุกอย่างออกไปจากตัวพวกเราเอง เพื่อทำให้ชีวิตของพวกเราที่มันอาจจะดีไม่ดีหรือดีอยู่แล้วดีมากขึ้นโดยอะไรคะโดยที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมหรือมีส่วนร่วมในอ่าเรียกอะไรชีวิตของทีมงานหรือเจ้าของแบรนด์แต่ละคนนะคะซึ่งเรามีแนวทางในการทำงานให้แล้วก็มีระบบในการทำงานให้ช่วย support หลังบ้านหน้าบ้านทุกอย่างและที่สำคัญ เราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดที่วันนี้เราคิดแบบไหนมาก็ช่างนะคะหรือเราเจอคนแบบไหนก็ตามนะคะหรือที่เรามองเห็นว่าคนแบบฉันนี่แหละ คนเหมือนฉันนี่แหละหรือคนเหมือนคุณนั่นแหละ ที่ควรสำเร็จได้แล้วฉัน สำเร็จแน่นอนคือฉันสำเร็จแล้วตั้งแต่ที่ฉันมาเจอที่นี่หรือคุณมีหัวใจในการส่งต่อแบบไหนที่คุณมองเห็นแล้วคุณรู้สึกว่า ทำให้คุณรักชอบตัวเองทำให้มองเห็นถึงศักยภาพภายใน ที่ทุกคนมีแต่ อาจจะใช้น้อยมากหรือบางคนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็น เจ้าของกิจการนะคะหรือโดยที่ไม่ได้มองที่ต้นทุน ที่หมายถึงว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคน ไม่เหมือนกันแต่ชีวิตของทุกคนทรงคุณค่าและทรงพลังเหมือนกัน แต่เราจะมีความเก่งมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญในบางเรื่องที่เรารู้คิมพูดถูกไหม เรื่องที่ไม่รู้นะคะเราก็มีความรู้ได้แต่เราอาจจะทำไม่ดีเพราะสิ่งนั้นเราอาจจะไม่รักไม่ชอบหรือไม่เคยฝึกฝนมาก่อนแต่คิมบอกว่าทุกอย่างทุกงานโลกนี้นะคะถ้ามีมนุษย์หนึ่งคนทำได้เราก็ทำได้แต่วันนี้เราอ่ะมีหัวใจแห่งการส่งต่อแบ่งปันหรือยังเพราะคิมบอกเลยว่าธุรกิจนี้ ถ้าเราไม่แบ่งปันออกไปไม่ส่งต่อออกไปเราก็จะมีความรู้สึกนู่นนี่นั่นนู่นคุณรู้ไหม เสมือนเราเปิดหน้าร้านหรือขายอะไรบางอย่างหรือไปทำงานอะไรบางอย่างวันนี้ถ้าไม่มีผู้คนเข้ามาให้เราจัดการ นะคะในธุรกิจที่เราทำหรือเราทำงานราชการหรือใดก็ตามถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้คนหรือชีวิตของเราไม่ได้มีผลกระทบกับผู้คนจำนวนมากมันจะเกิด เรียกอะไรธุรกิจที่เราทำอยู่จะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้หรือเราตอบแทนคุณค่าคืนอะไรดีๆให้กับสังคมและโลกใบนี้ไหมนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดจากการ create อะไรใหม่ๆนะคะซึ่งที่บอกว่า Perfect Life ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแค่เอาตัวตนของคุณเข้ามานะคะ แล้วสร้างในสิ่งที่คุณเป็น สร้างในสิ่งที่คุณเลือก สร้างให้คุณเป็น brand ambassador ของสินค้านั้นๆที่คุณต้องการนะคะ ที่จะสร้างผลลัพธ์ออกไปช่วยเหลือให้ผู้คนทั่วโลกเนี้ยนะคะ ได้รู้จักและใช้สินค้าคุณนะคะ โดยนะคะพวกเราหลอมรวมกันนะคะ ซึ่งในองค์กรในธุรกิจหรือในทุกคนที่เข้ามา ทุกคนนะคะล้วนต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วที่นี่ก็สนับสนุนให้พวกเราทุกคนนะคะ เริ่มต้นแบบไหนก็ได้ที่เราทำได้นะคะ แล้วก็เรามีการเรียนรู้พัฒนาบุคลากร ซึ่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดที่เรานะคะปรารถนาต้องการที่จะนะคะให้สร้างออกไปจาก Perfect Life ก็คือบุคคลเนาะซึ่งนะคะมีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญหรือมีศักยภาพไร้ขีดจำกัดนะคะ แต่วันนี้เราจะต้องเข้าใจศักยภาพที่เรามีแล้วเอามาลงมือทำมาแบ่งปันมาช่วยเหลือมาเกื้อกูลนะคะ ในสิ่งที่เราทำร่วมกันนะคะ นี่ก็คือหลักๆนะคะ ซึ่งระบบของเรานะคะ มีการสนับสนุนทุกอย่างหน้าบ้านหลังบ้านเหมือนที่บอกแล้วแล้วที่สำคัญเราต้องเอาตัวเองนะคะ มาเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ เรานึกออกไหมคือทุกวันเราตื่นมาเนาะเราทำงานหนึ่ง สอง สาม สี่หรืองานอะไรก็ตามที่เราทำอยู่ทุกคนเราต้องใช้อะไรบ้างไปกับหนึ่งวันที่เราทำงานนะคะ นั่นก็คือขายแรงขายเวลาขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราให้กับหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบเข็มพูดถูกไหมนะคะ ส่วน Perfect Life เราก็นะคะเอาตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ สิ่งที่จะต้องขายก็คือขายผลลัพธ์ของตัวเรานะคะขายผลลัพธ์ของตัวเราโดยการเป็นเป็นคนที่ใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์จริง เป็นเจ้าของจริง แล้วก็มีหัวใจแห่งการเป็นผู้ประกอบการจริงๆด้วยนะคะ เราไม่ได้ให้คุณมาเป็นตัวแทนเพื่อขายสินค้าได้กำไรแล้วแยกย้ายกลับบ้านไม่ใช่นะคะ เรานำทุกคนที่เข้ามานะคะพร้อมที่จะเป็นต้นต้นกล้าที่แข็งแรงของ Perfect Life ที่เราจะร่วมโปรเจกต์นี้ไปด้วยกันนะคะ ที่เริ่มเพาะปลูกเริ่มเรียนรู้เริ่มแกะรอย เริ่มสนับสนุนเริ่มสร้างในสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นได้จากอะไรคะ จากพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมในองค์กร จากพลังงานแห่งการนะคะที่คนรวมคนที่มีความเชื่อเหมือนเหมือนกันหรือคล้ายกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อจะสร้างผลลัพธ์หรือผลกระทบใหม่ออกไปในชีวิตพวกเรานะคะ ซึ่งแรงกระเพื่อมที่บอกเลยมหาศาลนะคะ แค่หนึ่งคนนะคะ มีหนึ่งคนที่กระเพื่อมออกไปก็คือ เติบโตเป็นหนึ่งองค์กร หรือหนึ่งประเทศ หรือหนึ่งทวีป หรือหนึ่งอะไรอะ่ะ เพราะเราทุกคนคือ the best อยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะใช้สิ่งนี้แบบไหน มองเห็นตัวเองอะ่ะ เป็นหนึ่งองค์กรหรือยัง มองเห็นคนของเราอะ่ะ มี อ่ากี่องค์กรในหนึ่งประเทศนะคะเราอย่างน้อยเราต้องมีหนึ่งถึงสิบคนในแต่ละประเทศที่เราไปเปิดดำเนินการนะคะ ซึ่งทำได้แน่นอนนะคะ แต่วันนี้เราจะ ใช้สิ่งนี้หรือมองเห็นนะคะ ศักยภาพเนี่ยมันต้องเกิดจากการทำซ้ำๆแล้วเติมเต็มความเชื่อเพิ่มทุกวันทุกวัน รักสินค้าทุกวัน พูดกับสินค้าทุกวัน สื่อสารกับคนของเราทุกวัน แล้วคนของเราที่เหมือนเราก็จะพร้อมเข้ามาสนับสนุนชีวิตเรา ซึ่ง การศึกษาเรียนรู้หรือผลกระทบใดๆที่เราทำออกไป ได้ยินไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินพิมพ์ไหมพิมพ์หน่อย เพราะว่าเสียงอาจจะเบา นะคะ สิ่งที่เราทำออกไปมันจะเกิดผลอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะผลลัพธ์ทุกวันที่ทุกคนลงมือทำที่บอกเลย คุณทำอะไรออกไปบนโลกนี้ ไม่มีวันสูญเปล่านะคะ ถึงสิ่งนั้นคุณจะมองว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่มันมีประโยชน์ แต่คุณจะได้รับผลตอบแทน ในภายหลังหรือภายภาคหน้าแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ความอดทนในธุรกิจทุกอย่างหรือในหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบอะไรในชีวิตเราเนี่ยล้วนมีผลกระทบกับสิ่งที่เราทำทุกอย่างทุกวันทุกเวลา และต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วย ดังนั้นน่ะถ้าเรายังไม่ไม่รู้สึกมีความรู้สึกว่า ยังไม่รักสิ่งนี้หรือทำเพราะต้องทำหรือทำเพราะได้เงิน หรือทำเพราะอะไรก็ช่างทุกคน มันจะส่งแรงกระเพื่อมออกไป เราก็จะเจอคนแบบนั้นเนาะแต่ว่าคิมบอกว่าวันนี้ เราทุกคนที่ก่อร่างสร้างตัวแล้วมารวมกันที่ Perfect Life เราทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเรามีความเชื่อนะคะ เชื่อในตัวเอง ถึงบางคนจะเชื่อในตัวเองน้อย แต่ขอแค่มีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด มันก็จะสามารถเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงหลังยักแก้วลงไปแล้วทำให้เมล็ดนั้นเกิดดอกออกผล ขยายสาขาไปในหลาย ๆ ประเทศแน่นอนนะคะ สิ่งนี้ที่เราร่วมมาปลูกต้นรักด้วยกัน ปลูกต้นกล้าด้วยกัน หรือปลูกความเชื่อความหวังใจหรือสิ่งดีๆ ที่ เราทุกคนมีเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ยังมีคนรู้จักเราน้อยอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ ธุรกิจของเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ เปลี่ยนแปลงโลกนี้ เปลี่ยนแปลงหัวใจของคนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จัก Perfect Life คิมอยากให้ทุกคนอะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เพราะสิ่งดีๆน่ะมันยังมีอีกเยอะบนโลกใบนี้ แต่ว่าคนที่เข้าถึงเรามันยังน้อยมากนะคะ เพราะว่าคนของเราอ่ะกำลังคนของเราอ่ะ เพราะเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำการตลาดแบบ อ่าเหมือนที่อื่นเราทำเหมือนว่าเป็นการตลาดธรรมชาติเฉพาะกลุ่ม แต่คิมเชื่อว่าเมื่อเรามีการ movement ออกไปจากตัวเราคนเก่าๆนะคะ จะกลับคืนมาทั้งหมด และเราจะได้คนใหม่ๆที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไรเมล็ดพันธุ์ที่งดงามเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมหย่อนลงดิน แล้วเราคือธุรกิจเราคือดินดีนะคะทุกคน ดินดียอดเยี่ยมแล้วพร้อมให้ทุกคนอะมาก่อร่างสร้างตัวที่นี่นะคะ มาแบบรูปแบบไหนก็ได้ลงทุนไม่ลงทุนหรือใด ๆ ก็ได้ตามที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ เราจะเบ่งบานเกิดผลออกไปจากธุรกิจที่เราทำร่วมกันนะคะและที่สำคัญนะคะ ที่นี่นะคะเรารวมนะคะ นอกจากเป็นการรวมนะคะตัวบุคคลแล้วเรายังเป็นบริษัทที่รวมนะคะสินค้านะคะที่จะวิวัฒน์ไปด้วยนวัตกรรมใหม่ๆของโลกนี้นะคะ ซึ่งจะเติบโตไปด้วยกันกับการทำการตลาดนะคะ เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆ ที่เราคือกำลังร่วมวิวัฒน์นะคะ แล้วก็ทำให้เรามีสินค้าที่ต้องกินต้องใช้หรือสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันและที่สำคัญพวกคุณทุกคนคือเจ้าของคนนั้นด้วยนะคะ ถ้าวันนี้คุณมองว่าคุณเนี่ยนู่นนี่นั่นนะคะ อะไรก็ช่างให้วางสิ่งนั้นลงแล้วเอาตัวเราเข้ามาเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเองใน Perfect Life นะคะ เรามีครูโค้ชเรามีคนที่เชี่ยวชาญ เรามี กลุ่มเฉพาะที่เหมาะกับคุณแต่ละคนนะคะ วันนี้คุณชอบอะไรใน Perfect Life หรือชอบคนไหนนะคะ ชอบบอสคนไหนก็เลือกเลย ก็ไปทำกับเขาเลย ก็ปรึกษาได้เลย และที่สำคัญนะคะ เราไม่มีการแย่งสายงานทุกคนในบริษัทคือเจ้าของนะคะ เรามีผลกระทบกันทั้งหมด เราไม่เหมือนการขายของออนไลน์ที่มีพ่อทีมแม่ทีมไม่มีสิ่งนี้ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ออกไปจาก Perfect Life ทุกคนจะมีหัวใจแห่งการเป็นเจ้าของแล้วสินค้าของเรานะคะ มีคนรอซื้อขายอยู่ทั่วโลก คุณต้องการแบบนี้ไหม และที่สำคัญเป็นพรีเมียมเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์สามารถส่งออกได้ทั่วโลกนะคะ คือเราไม่ได้มีข้อจำกัดใด ๆนะคะ อยู่ที่ว่าวันนี้ตัวพวกคุณทุกคนพร้อมที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์คนต่อไปหรือไม่นะคะ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณนู่นนี่นั่นนะคะ ก็แสดงว่าเรายังติดกับดัก กับประสบการณ์เดิมๆกับการขาย